Hi, hi, hello everyone. Welcome to my course. This is listening course and I know you have been waiting for it. Oh, surely. <laughs> ทุกคนรอคอยใช่ไหมคะคอร์สนี้นะคะ listening course ของกีตัวนี้จะเป็นวิดีโอ introduction ก่อนอ่ะจะมาอธิบายวิธีการเรียนนะคะ เพราะว่ากีรู้สึกว่าเมื่อกีนั่งวางแผน listening course นะคะ ก็อยากจะให้เป็นแบบสเต็ปแบบประมาณนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดของนักเรียนนั่นเองค่ะ So I've got a few things to talk to you about before we start our course together. กีก็อยากจะพูดบางอย่างก่อนนะคะ เหมือนเตรียมตัวให้หลายคนเนี่ยมาเป็นสเต็ปนิดนึงจะได้เวลาที่เข้าไปเรียนเองนะคะ ในวิดีโอที่ตัดต่อแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้รู้สเต็ปก่อนที่จะเข้าเรียนจริง ทีนี้ listening course นะคะจะได้อะไรบ้างนะคะ So you're going to get one, the files for all the conversations and stories for the things that we're going to learn in this course. อย่างที่หนึ่งคือคุณจะได้ไฟล์เสียงนะคะที่เป็น conversation นะทั้งหมด 15 conversation แล้วก็ stories อีก 5 เรื่องนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 20 lesson ด้วยกันนะคะ ทีนี้ไฟล์เหล่านี้จะถูกแยกออกต่างหากด้วยนะคะแต่ว่าตอนที่เราเข้าเรียนนะคะ ในตอนที่แบบเรียนแล้วกี่อธิบายหรือว่ากี่สอนคุณนั่นเองนะ ก็มันจะเป็นวิดีโอแยกอีกต่างหากนะคะ ก็คือกี่จะเอาไฟล์เหล่านี้นะคะ มาชำแหละให้ดูว่าอ๋อวิธีการฟังวิธีการออกเสียงบางอย่างที่เราจะได้เทคนิคไปด้วยกันนะคะ แล้วนอกจากนั้นเราจะได้อะไรอีกอ่ะเราจะได้ PDF นะคะมากกว่า 50 หน้านะจ๊ะ เป็น conversation แล้วก็ stories นั่นเองที่ปริ้นออกมาได้ It's a printable PDF นะคะ เป็น PDF ที่สำหรับปริ้นเพื่อเข้าเรียนในคอร์สนี้อ่ะหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะคะนะอันนี้เป็นตัวกระดาษที่กีปริ้นออกมานะคะ ทุกคนเตรียมปริ้นเพื่อเข้าเรียนได้เลย แต่อย่าเพิ่งอ่านนะ <laughs> มันมีสเต็ปอยู่อ๋ออย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่านขอร้องนะปริ้นแบบหลับตาปริ้นหลับตาปริ้นแล้วก็หยิบหยิบออกมาอย่างเงี้ยวางไว้ก่อนงี้เออโอเคไหมนะคะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ PDF หลายหน้าเลยนะคะ มาเตรียมเรียน แล้วก็ยังมีหน้าสุดท้ายสำหรับแต่ละ lesson นะคะ หรือว่าแต่ละ conversation and story นะคะ ที่เป็นตัวโน้ตแบบนี้นะคะ ที่สามารถจะโน้ตลงไปได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนใน lesson นั้นนะคะ หรือบางคนชอบสมุดตัวเองก็แล้วแต่เลย บางคนมีสมุดเรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ or you want to have a notebook, that's fine as well. Or if you don't want to print them out as pieces of paper, but you want the digital paper, then you can do that too on your tablet or your iPad นะคะ บางคนก็อาจจะชอบเขียนในอุปกรณ์แท็บเล็ต ก็สามารถโหลดนะคะ PDF นั้นเนี่ยมาใส่ในอุปกรณ์แท็บเล็ตแล้วก็เขียนในนั้นก็ได้นะคะ ดังนั้น PDF นี้แล้วแต่อยากได้กระดาษตัวจริงเลยนะคะ ก็ปริ้นเตรียมไว้ หรืออยากได้เป็นแบบใส่แท็บเล็ตแล้วก็เป็นหน้าๆเขียนไปเรียนด้วยกันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาล่ะสองสิ่งแล้วนะที่คุณได้คือไฟล์เสียงที่แยกต่างหากนะคะเป็น conversations แล้วก็เป็น stories นะคะแล้วอย่างที่ 2 ก็คือ PDF นะคะมากกว่า 50 หน้าที่เอาไว้เตรียมเรียนด้วยกันนะคะ ทีนี้อย่างที่ 3 ก็คือเข้าเรียนนั่นวะเช็คชื่อบอกครูเกียร์เช็คชื่อบอก <laughs> ไม่ได้โหดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าคอร์สนี้จัดเวลาเองได้นะคะ นั่นก็คือเป็นคลิปวิดีโอที่กีได้อธิบายการสอนอะไรสอนนู่นนี่นั่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แล้วแต่เวลาที่นักเรียนสะดวกเลยนะคะ ว่าจะเรียนตอนไหนก็กดเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราถึงวิดีโอการเรียนมาตั้งใจฟังนะคะ วิธีขั้นตอนมันมีอยู่ว่าอย่างนี้นะคะ เนื่องจากมันเป็นคอร์สแบบ listening เนาะมันต้องฟังก่อน บางคนจะไปแบบลัดทางลัดไปขอดูคำตอบเลยได้ไหม <laughs> ไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะคะ อยากให้ทำตาม step นี้ เมื่อเข้าเรียนนะคะ เช่น conversation 1มีวิดีโอให้แล้วใช่ไหม เป็นบทเรียนที่ 1 แล้วก็คือ conversation 1ปุ๊บ เข้าไปปุ๊บทำอะไรนะคะ กีจะให้ทุกคนได้ฟังก่อน You're going to listen to the whole conversation of conversation 1, let's say, or conversation 4, conversation 10. That's the beginning of the video or of the lesson นะคะ จะเป็นขั้นตอนแรกในการเรียนบทเรียน โอเคไหม เริ่มต้นมากีจะขึ้นต้นว่ามาฟังกันก่อน อย่าฟ้าวเบิงอย่าฟ้าวเบิง อันนี้อย่าฟ้าว <laughs> แปลว่าอะไร แปลว่าอย่าเพิ่งรีบไปอ่าน บางคนถ้าไม่ได้บอกไว้นะแม่อ๋อก็จะหยิบมาแล้วก็อ่านไปด้วยฟังไปด้วย ไม่เอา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  ขอลองก่อนนะคะ อย่าเพิ่งอ่าน ขออย่าเพิ่งอ่าน PDF นะคะ ที่เป็น conversation ตัวเขียนนะคะ ขอให้ทุกคน try to listen. Please try to listen first. So at the beginning of the lesson, I will have you listen to the conversation. Now, when you listen to the conversation, you need to also take some notes. ก็คือในขณะที่ฟัง conversation ใน lesson ที่กีสอนใช่ไหมอยากให้ทุกคนหยิบปากกาหยิบดินสอขึ้นมานะคะ จด keywords ค่ะเดี๋ยวเข้าบทเรียนกีจะบอกอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้step คร่าวๆก่อนนะคะ ให้ทุกคนจด keywords ที่ได้ยินค่ะนะคะบ่แม่นจด keyword แบบว่าที่ได้เห็นเด้บ่แม่นเด้นะคะ จะต้องจด keyword ที่ได้ยินนะคะ เอ๊ะเขาพูดอะไรอ่ะฟังก่อนอ่ะครูกีบอกให้ฟังอ่ะฟังก่อน แล้วก็จดในกระดาษเปล่านะคะ จดลงไปได้ยินคำว่าอะไรบ้างนู่นนี่นะอ่ะฟังแล้วนะคะ จบ conversation 1 แล้วนะคะ จากนั้นรู้สึกว่าเอ้ยยังฟังแบบไม่จุใจ รีกลับไปฟังได้ค่ะ ไม่เป็นไร จะฟังสัก 2-3 รอบก็ได้แล้วแต่ แต่ขออย่าเพิ่งดูตัวอักษรของ conversation นั่นเองอ่ะเข้าใจเนาะ ทีนี้พอเราฟังเสร็จกีก็จะขึ้นคำถามให้ละทีนี้อ๋อ Step 2 you need to answer the questions for that lesson or for that conversation นะคะ คุณจะต้องตอบคำถามก่อน หลังจากที่คุณได้ฟังแล้วก็ take note ของคุณเองนะคะ เป็น keywords ฟังได้คำไหนจับได้ตรงไหนตัวเลขอะไรนะคะ เขียน take note ไว้ก่อน จากนั้นก็มาตอบคำถามนะคะ เมื่อตอบคำถามอ่ะตอบเลยค่ะ ก็ใช้เวลานะคะ pause วิดีโอก่อนได้เลยนะคะ pause วิดีโอแล้วดูคำถามที่กีให้ไว้ใน lesson นะคะ แล้วก็ตอบคำถามไปนะคะ ว่าเอ้ยตอบได้ไหมยังไงนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวไหนตอบได้ตอบไปเลย แต่ตัวไหนไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เออ ถ้าตอบไม่ได้ ขอฟังอีกรอบได้ไหมได้ รีกลับไปเลยนะคะ รีกลับไปแล้วฟังอีก แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมัน 4-5 รอบแล้วไม่ได้นะไม่เป็นไรปล่อยมันไปนะคะ แล้วเราค่อยไปชำแหละกันด้วยกันตอนที่กีแบบว่าอธิบายเทคนิคการฟังเข้าใจปะดังนั้น step 1 listen no reading ไม่มีการอ่าน take notes listen and take notes at the same time. That's step 1 and step 2 answer the questions that I have for you นะคะตอบคำถามตามเรื่องราวให้เรียบร้อย And then step 3, I will give you the answers and you check your answers นะคะทุกคนจะเช็คคำตอบว่าประมาณนี้ไหมตอบตรงไหมนะคะดังนั้นเช็คคำตอบเป็น step ที่3นะเมื่อเช็คคำตอบแล้วรู้แล้วว่าอ๋อ ข่อยถูกข้อใดแน่ผิดข้อใดแน่นะคะผิดอะไรถูกยังไงนะคะก็เริ่มที่จะ เริ่มเข้าใจนิดนึงละจากนั้นค่ะกีถึงจะเอา PDF ขึ้นมาอธิบายให้ฟัง นะคะ ทุกคนก็นักเรียนสามารถหยิบ PDF ของตนเองขึ้นมาได้เลย แล้วกีก็จะเป็นคนบอกด้วยนะคะใน lesson นะคะว่าโอเคถึงเวลาที่เราจะหยิบ PDF ขึ้นมาแล้วนะคะดังนั้นฟังให้ดีใน lesson เวลาเข้าไปเรียน บ่แม่นอันเปิดขึ้นมาก็เปิด PDF อ่านพ่วงพังเพ่งอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งนะคะให้ฟังกีก่อนนะคะใน lesson ว่าถึงเวลาที่เราจะดู PDF ด้วยกันหรือยังนะคะจากนั้นเราก็ค่อยมาดูด้วยกัน นั่นก็คือ step 4 step 4 ก็คือเราจะหยิบ PDF ขึ้นมา แล้วค่อยๆ ฟังทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ทีละประโยคนะ ตอนแรกฟังแบบรวมใช่ไหมทีนี้จะฟังทีละประโยค แล้วก็ค่อยๆดูจาก PDF ไปด้วยกันว่า เทคนิคการพูดที่เขาใช้อ่ะทำให้เราฟังไม่ค่อยออกอ่ะนะคะหรือเทคนิคบางอย่าง หรือคำศัพท์บางอย่างนะคะที่เราไม่รู้หรือคำศัพท์บางอย่างที่เรารู้ แต่พอฟังแล้วฟังไม่ออก เคยเจอไหมล่ะ แล้วพอฝรั่งเขียนให้ โอ้คำนี้ โอ้ยถ้าเขียนให้ตั้งแต่แรกก็รู้แล้ว ใช่ไหมคะแต่พอมาฟังเป็นไง ฟังไม่ออกนะคะ ดังนั้นคำศัพท์พวกนี้มันจะอยู่ในบทเรียนแน่นอน แล้วเราก็จะค่อยๆดูทุกอย่างทุกประโยคไปด้วยกัน แล้วก็แกะนะคะวิธีหรือเทคนิคการพูด การฟังและรวมถึงคำศัพท์ และโครงสร้างประโยค ได้เยอะมากคอร์สนี้บอกเลยนะคะอันนี้เป็น step ที่เราจะทำในคอร์สในบทเรียนแต่ละบทเรียน step มีแค่ 4 step เหรอครูกีไม่ใช่ มี step สุดท้ายด้วยนะคะว่า เมื่อเราแกะทุกอย่างใน PDF conversation ทะลุปรุโปร่งแล้วคำศัพท์แล้วออกเสียงแบบนี้เชื่อมเสียงแบบนี้ทำนู่นทำนี่แบบนี้นะคะ ขอให้ทำ step 5 นะคะก็คือกี่จะเป็นคนทำเองแหละ ก็คือให้ทุกคนได้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะฟังรวบอีกหนึ่งรอบ โดยที่ครั้งนี้ทุกคนจะฟังโดยดู PDF ไปด้วยไม่เหมือนฟังรอบแรกใช่ไหม ฟังรอบแรกกีบอกว่าขอไม่อ่าน conversation ได้ไหมนะคะ จะฟังสัก 4-5 รอบก็เอาก็ยอมอะแต่ขอไม่ดูการสะกดได้ไหมนะคะการฝึกเวลาที่เราฝึกฝนเนี่ย คือบางทีฟังบอกว่าฟังรอบเดียว มันก็โหดไปนะคะอันนั้นเหมือนไปสอบใช่ไหม แต่อันนี้เป็นการเรียนรู้นะคะ ดังนั้นกี่ก็อยากจะให้ทุกคนฟังประมาณถ้าหนึ่งรอบตอบคำถามได้ก็โอเค แต่ถ้าพอแบบ 2-3 รอบนะคะ ยังตอบไม่ได้นะคะ ไปจนถึง 4 รอบอะไรเงี้ย ก็ผ่านมันไปเถอะ เอาข้อที่ตอบได้ก็พอนะคะ จากนั้นแล้วเราก็ไปดูรายละเอียดด้วยกันนะคะ เมื่อฟังครั้งสุดท้ายก็จะเปิดให้ฟังทั้งหมดรวมทั้งทุกคนจะดู PDF ไปด้วย จากการโน้ตที่เรียนกับกี่อธิบายไปแล้วนะคะว่าอ๋อมันอย่างนี้นี่เองมันอย่างนั้นนี่เองนะคะนี่ก็คือเป็นการจบเบ็ดเสร็จใน 1 conversation หรือว่า 1 lesson นั่นเองค่ะทบทวนนะคะว่าแต่ละ lesson เวลาเข้าไปเรียนทำยังไง 1. Listen no reading listen and take notes นะคะให้ฟังแล้วจดโน้ตของตัวเองกระดาษเปล่าๆนะคะ Step 2 answer the questions that I have for you in the lesson, okay? And step 3, check your answers. I will give you the answers for the questions. And then step 4, dig deep into the conversation together and you're going to look at the PDF at the same time. อ่ะ step 4 จะเป็นตอนที่อ่าน conversation PDF มาเลยค่ะนะคะจดโน้ตใน PDF ปุ้งปังปีได้เลยนะคะ ดังนั้นตัวนี้จะเป็น step ที่คุณจะเขียนและอ่าน PDF ไปด้วยนะคะ And then step 5, listen again. You can look at the PDF if you want, or you don't want to look at it, that's fine too, okay? Step 5 ก็คือจะฟังอีกรอบหนึ่งโดยที่ผ่านการเรียนมาแล้ว มันจะเป็นยังไง เอาล่ะ ทุก lesson จะเป็นแนวนี้เลยนะคะ อย่าเพิ่งแอบไปดูคำตอบก่อนเด้อบ่แม่นแบบเปิดมาปุ๊บรีไปดูคำตอบก่อนเลย questions นะแหม <laughs> ไม่ได้นะ ขอให้ทำตาม step นี้เพราะว่ากีนะคิดมาแล้วว่าผู้เรียนจะได้ประโยชน์มากที่สุดหรือว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะคะ ทีนี้สิ่งสุดท้ายที่กีจะบอกสำหรับ introduction ของ lesson นี้นะคะ ก็คือว่ากีอยากจะให้ทุกคนหลังจากที่เรียนแล้ว เช่น ถ้าสมมุติว่าทุกคนเรียน conversation 1 ไปแล้วนะคะ มันจะมีไฟล์เสียงที่แยกออกมาจากตัววิดีโอที่เป็นบทเรียนถูกไหม ไฟล์เสียงนั้นนะคะกีอยากให้ทุกคนนะคะ ฟังเพลินๆนะคะ ฟังซ้ำสิ่งที่ตัวเองได้เรียนไปนะคะ แต่ว่าถ้าคุณยังไม่ได้เรียนแนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดอ๋อใช่ ถูกต้อง ให้คุณเรียนก่อนนะคะ ให้คุณเรียนตาม 5 step ที่กีบอกก่อนนะคะ เมื่อคุณเรียนแล้วโอเค คุณก็จะเอาสิ่งนั้นนะมาฟังบ่อยๆนะคะ ฟังเสร็จฟังเฉยๆเลยเหรอครูกีฟังแล้ว copy ค่ะ Yeah, when you listen, you copy the sounds that you hear and also the sounds or the words of the pronunciation that we learned in the lesson นะคะ ให้ทุกคนพูดตามออกเสียงตาม เป็นการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปแล้ว แล้วก็เอามาย้ำตอกย้ำตัวเองว่า ฉันจะออกเสียงตามนี้ ฉันฟังตามนี้นะคะ ถ้าเรียน conversation 1 ไปแล้วโอเคฟังได้ หรือว่าถ้าทุกคนยังอาจจะยังอยากรอไปก่อนก็ได้ เช่น เรียนให้จบทั้งคอร์สก่อนเลยก็ได้ ค่อยกลับมาฟังใหม่นะคะ เป็นไฟล์ที่สามารถที่เปิดเป็น background ได้เลยนะคะ เช่น กวาดบ้านถูพื้นเก็บของนะคะทำอะไรที่มันแบบว่ากิจกรรมที่มันไม่ต้องใช้สติใช้สมาธิมากค่ะ กลัวว่าถ้าต้องใช้กิจกรรมอะไรที่มันแบบต้องมีสติอะค่ะ ก็กลัวว่าจะแบบว่ารบกวนนะคะ ดังนั้นเอากิจกรรมใด ๆ ที่ไม่ต้องใช้สมาธิมากนะคะ ก็กวาดบ้านถูพื้นเก็บของล้างจานนะคะ ก็เปิดไปค่ะ เปิดไป แต่ขอย้ำนะว่าเรียนก่อนนะคะ เรียนเสร็จแล้วนะคะ ค่อยเอามาเปิดนะคะ แล้วก็เปิดรัวไปเลยนะคะ conversation 1 2 3 4 and then on to 20 นะคะ ถึง 20 ไปเลยนะคะ ดังนั้นจะฟังได้เป็นชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าเอามารวมกันแล้วใช่ปะแล้วก็สุดท้ายโบนัสนะคะ ตอนสุดท้ายของคอร์สนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ conversation ที่คุณชอบนะ แล้วก็ลองฝึกพูดมาค่ะ ฝึกพูดให้มีแบบชีวิตชีวา มีการเชื่อมเสียงนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่งตรงมาที่กีเดี๋ยวกีจะอธิบายอีกทีนึงไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนที่ไปถึง lesson สุดท้ายนะคะ แล้วก็โบนัสกีก็จะอธิบายอีกทีนึงว่าทำยังไงนะคะ ทีนี้สำหรับใครนะคะที่เข้าคอร์สเรียนกับกีแล้ว แล้วก็มีคำถามนะคะ แล้วก็สงสัยตรงนั้นตรงนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ introduction ใช่ปะทุกคนก็รู้สึกยังไงตื่นเต้นไหม How are you feeling? Are you excited to start the course together with me? <laughs> <laughs> ตื่นเต้นไหมรู้สึกยังไงพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นบทเรียนเนาะ conversation lesson ต่างๆนะคะแล้วมีคำถามใดๆนะคะหรือว่าอยากคอมเมนต์แชร์กันกับเพื่อนในกลุ่มนะคะก็คอมเมนต์ได้เลยใต้บทเรียนเลยนะคะ And that's it. I would like to welcome all of you once again to my listening course. Looking forward to chatting with you in the group. Alright, have a great time in the course. Bye.